วัดทับช้างก่อสร้างรถจากบนรถเพื่อตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่ปิดตัวมาดำรงทั่วต้องด้วยครับ รถเที่ยวนี้ออกจากสถานีวัดทับช้างจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีหัวหมากเป็นสถานีต่อไปครับ